ดีครับแหลงใต้กับบ่าวเมืองลุง วันนี้มาตากหญ้าอยู่แปลงผัก หลังจากที่ ไม่ได้อยู่แปลงผักมาหลายวันนะครับ วันนี้มาแล่หญ้ารกจังแล้ว นี่ในสวนที่ว่าปลูกนาว หญ้ารกอย่างเสียเลยวันนี้มาตากหญ้าอีก ก็ตากเว็บ เนี่ยเป็นโรง ตากจะโปเต้วจะมี ที่ปลูกต้นนาวนะครับ แต่ตากหมดนี้ตากไม่ไหว มันรกเกิน ตากได้สองเต้วแล้วยังอีกเต้วหนึ่งเดียวพรุ่งนี้นะว่า จะเซ็ตนะว่าเซ็ตตัวเจ้า ไม่ได้อยู่หลายวันกลับมาเลยหญ้ารกอย่างเสียเลยครับ รก ตรงนี้ลูกเกลือเลยครับลูกเกลือแต่ว่า หญ้ามันกลุ่มหมดแล้ว ที่เพื่อนๆเห็นนั่นคือลูกเกลือ หญ้ากลุ่มเต็มหมดแล้ว ที่ว่างตรงนู้น ที่ผมปลูกคุ้งเลยครับที่ปลูกข้าวโพดที่ผมเคยถ่ายคลิปมาแล้วตอนนี้เก็บไม่แล้วควันต้นไม่แล้วโล่ง แล้วก็ ริมกู้กลางน้นตรงนู้นที่โล่งๆนั่นคือเอากลางบวบออกนะครับมันก็เลย โล่งไม่แล้ว ที่ปลูกกุ้งนี้ก็ต่ำที่ ปลูกกุ้งลาวนะครับ ตอนนี้ก็ต่ำตี ตอนกงตอนได้ก็ ฮัก ควันหมดแล้ว ดีปลีก็ยังเรื่องเหมือนเดิม แกไม่ให้แล้วครับ แต่ว่าเป็นโลกแล้ว บางต้นก็ดกบางต้นก็ ไม่ค่อยตายได้แต่บางต้นก็ไม่เป็นเลย วัดเย็นๆอยู่ในแปลงผัก ตากหญ้าให้เสร็จก่อน ได้สองเต้ว เดี๋ยวต่อเช้าหน้าเสร็จเดี๋ยวก็ ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวฉีด ปุ๋ยต่างใบให้กุ้ง ผมไม่ได้ฉีดยานอนให้มันก็เลยเป็นนอนจอนใบ นี่คือนอนจอนใบนะครับ มันจะหูเม็ดเนี่ยเป็นแบบเนี้ย นี่ที่เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับนอนจอนใบไป ไล่ตอนเลยที่เป็นไม่ได้ฉีดยาให้ไล่วันไม่ได้อยู่ เดี๋ยวเจ้าฉีดยาให้สักทีแล้วก็ ใส่ปุ๋ยต่างดิน เดี๋ยวฉีดต่างใบให้สักครั้งนึง แต่มันแตกโยดแตงโยดออกทุกต้นเลย รกมาก หญ้าได้ไม่รู้ เป็นยาน มันปั่นเต็มหมดนะครับตามต้น ลูกเน่าอย่างนั้นขึ้นมันปั่น ในตอนนี้ เป็นดอกเลยละ แต่งดอกออกมาเลยละ ที่เป็นลูกก็มีที่เป็นดอกก็ยัง เดี๋ยวเราจะฉีดยาให้สักที ปีก็เรื่องแกไม่ให้เลย ตอนก็ไม่โต แต่เป็นก็เป็นแต่ไม่เป็นก็มี นี่ตอนที่เป็น ก็เรื่องเหมือนกันเลยว่า แต่เป็นก็เป็นมาก ตอนนี้เป็นดอก เก็บได้มั่งแล้วแต่ว่า แต่มันเรื่องมากเลย ไม่รู้เป็นโปรไส้ขี้วัวมากไปไหม แต่ก็ว่าไส้ขี้วัวมากมันน่าจะมีส่วนเหมือนกัน แล้วก็ดินก็มีส่วน น้ำก็ยังมี ยังไม่แห้งมีเยอะเลย ลูกเกลือตรงนี้ก็ ไม่ค่อยเป็นลูกเลยแล้ว เมื่อได้ตักหญ้ารก เดี๋ยวไปเลยน้ำในกูกลางล่างมีเลยไหม ในตอนนี้เป็นดอก เป็นปีจิตเป็นดอกเลย นี่ประมาณเดือนหนึ่งเลยนี่ครับผมปลูกไป เป็นดอกเป็นยอดแต่งดอกแต่งยอดแล้ว น้ำก็มีเยอะเลย ขอบคุณที่ติดตามบ่าวเมืองลุงนะครับขอบคุณครับ